มณฑลทหารบกที่ 310 จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่อาคารกีฬาอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ 310 พลตรีสมบัติบุญกอแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 310 คณะผู้บังคับบัญชาผู้บัญชาหน่วยในพื้นที่ค่ายวชิรประวัติ สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตตาก ทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดตาก จิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในการนี้เองครับมีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณแนวรั้วและร่องน้ำหน้าค่ายวชิรปราการทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งไม้กำจัดวัชพืชโดยให้บริเวณโดยรอบมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามและปลอดภัยต่อผู้ใช้รถใช้ถนนอาจเป็นการสืบสานพระราชปณิธานแห่งการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมเสริมสร้างจิตสำนึกอาสาให้แก่กำลังพลและประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ